โลร้อยนะกระท้อนห่อเนี่ย
แม่
ลูกใหญ่ๆอะ
สัมภาษณ์หน่อย ฝันว่าอะไร
ว่าปลิงมันเกาะนี่ อืม
ตีนก็แปด
อืม เกาะได้ นี่ตีนนี่ห้านิ้วเลย
ขอห้านิ้วเลย
แปดห้า
อืม แล้วกูแกะ
เขาตีเก้าเก้าห้าไว้ต้อย
ว่า
แปดห้าแม่
แกะเออ
เออตีนก็
อืม
แกะออกไหม
แปด
ออก
ขอห้านิ้วเลย กี่ตัว เป็นกี่ตัว
ไม่รู้
เหรอ
กี่ตัวก็ไม่รู้
แปดห้า
เขาซื้อเก้าห้า
เราจะซื้อเลขอะไรดีแม่
เออ
เอาแม่ตีไปเลขอะไร
แต่คนแก่แหละแต่คนแก่แม่ก็แก่แล้วก็เป็นเก้าก็ได้
ไม่รู้ กูตี ห้าเก้า
เหรอ
เก้าเออห้าเก้าเก้าห้านี่แหละ
เออ ว่า ห้านิ้วก็ห้านิ้วว่า
เออเออ
อืม
แกะก็เก้า
เก้า
เขาไม่ได้เอาปิงเขาเอาแกะ ถ้าปิงก็แปด
ตีนน่ะมันแปด
รู้แล้วตอนนี้มันเขาเรียกเอาแกะออกอ่ะ
อ่าโอเคแค่นี้นะความฝันของคุณแม่
อืม ไอ้นี่ก็กระจายข่าวเยอะ